PFC ไปหาคนโก้ก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนไปหาไปก็เยอะรถบัสตั้ง3คันนะ รถบัส3คันก็300ละ มาทางคนโก้ก็เยอะแบ่งกันไปเนาะสำหรับคนรักคู่อ่ะมันจะแยก จะไปยากก็ใครใกล้ตรงไหนก็ไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดี่ยวมันก็เจาะจงไปหาได้เลยเนาะ น่ารักพี่ๆก็น่ารักไปให้กำลังใจน้องทั้งสองคน ก็ไปทางไหนก็ สำหรับบุ๋มอ่ะก็รักเหมือนกันรักคนคนเดียวกันเนาะ นั่นแหละ ก็ให้กำลังใจน้อง คืนนี้ก็รอดูคนโก้ไปโอดิโอก็ เราเหยียบเบรกกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> น่ารักไปโอดิโอก็โดนแซวเยอะทุกคนพิธีกรโตโยต้าเขายังแซวเลยสวัสดีครับนุกธนดลมี buddy ชื่อนุกธนดลด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ยไม่ปฏิเสธค่ะ ว่าเขาทำการบ้านมาดีด้วยอะไรก่อนปฏิเสธก่อนก็ได้ไหมลูกว่าเพื่อนกันครับอย่างนี้ ไม่มีอะไรเพื่อนกันครับไม่มีค่ะปุ่มปฏิเสธพัง เออ น่ารักมากทุกคนทั้งสองคนเลยสองแสบ วันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ นอนยิ้มกันแบบเป็นระนาวเลยจะเป็นคู่ <laughs> รักคู่อ่ะ มีความสุขทั้งสอง ดู น่ารัก
สีให้ตรงกับแสงตรงกลางเนาะแต่ว่าอาจจะมีช่วงที่น้องๆเดินน้องนุกเดินมาด้านซ้ายหรือด้านขวาของเวทีบ้างที่หลอดไฟในร้านมันขาวคนละสีกันอาจจะติดเหลืองๆนิดนึงนะครับแต่ดูโดยรวมแล้วพอยืนตรงกลางเนี่ยสีจะตรงอยู่แล้วก็ชัด นะครับสีผิวตรงสีตรงอยู่เนาะคุณเจี๊ยบบอกว่าชัดมากไม่มีสะดุดขอบคุณครับ เสียทานบอกว่าชัดมากคุณสุมิตาบอกว่าชัดแจ๋วนะครับคุณเจี๊ยบบอกว่าชัดมากไม่มีสะดุดขอบคุณด้วยนะครับ ทุกวงทีจะเล่นก่อนเนาะนะครับทีเล็กขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่ทีวันนี้ทีมีเพลงหลายๆเพลงนะครับแล้วก็จริงๆอยากจะคุยกับทีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับนักแข่งวันนี้ <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวรอทีพูดบนเวทีอีกทีหนึ่ง ว่ามีอะไรให้เราฟังหรือเปล่านะครับ นอกจากทีนะครับแล้วก็ชัดเจนเห็นธนดลใส่กิ้งเลยค่ะสะดุดรักอ๋อมีสะดุดรักด้วยเหรอ นะครับวันนี้ในคอนนะครับวันนี้ในคอนการซูมการจับภาพน่าจะ ชัดเจนกว่านี้นะครับวันนี้เราลองทดสอบกล้องลองจับภาพดูนะครับ ออสเตรเลียชัดค่ะขอบคุณครับนักแข่งกำลังใจดีมาก ฝาก stream live ด้วยนะครับอุดหนุน stream live น้องนุกด้วยนะครับจิ้มที่ ลิงก์ได้เลยนะฮะแอดปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับทีเล็ก ไม่ใช่ทีเล็กก็ที่เป็นทีเฉยๆกับวงใหม่นะครับจะขึ้นแสดง สามทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็นุก ธนดลกับ The List Band นะครับขึ้นประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบ นะครับเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนจากนี้นิดนึงนะครับผมแจ้งกำหนดการคร่าวๆซึ่งอันนี้แจ้งไว้ในกลุ่มแล้วเนาะนะครับเวลาประมาณนี้นะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างตอนนี้ในกลุ่มนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด 1,000 ท่านนะฮะยังรอความเมตตา stream live จากทุกๆท่านอยู่นะครับฝากไว้ด้วย นะครับที่มาเลเซียชัดดีค่ะแสงสีเสียงชัดขอบคุณครับระยองชัดเนาะบางแสนก็ชัด <laughs> บางแสนก็ชัด นะครับ เย่ได้ดูทีด้วยใช่ครับทีมีเพลงเพราะๆมาฝากพวกเราด้วยนะครับ ทีเล็กนะครับ ทีเล็ก ตกลงทีใช้ทีเล็กอยู่เหรอ อ๋อผมคิดว่าทีเปลี่ยนกับ ผมคิดว่าทีเปลี่ยนวงใหม่เพราะว่าเห็นออกจากทีเล็กแล้ว โอเคครับ ยังเป็นทีเล็กอยู่ใช่ไหม หาดใหญ่ชัดขอบคุณครับพี่กิตชัดขอบคุณนะครับ คุณเกษินีบอกว่าเราอยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณมากครับ ชวนน้องทีไปว่ายน้ำข้ามคลองกับนุกอุ้ยได้เลยฮะ เพราะว่าจะมีช่วงที่จบจากที่นุกโชว์เนาะก็จะมีช่วงที่ทีนะฮะจะมา featuring นะครับกับคุณนุกด้วยในช่วงท้ายๆผมว่าเขามีอะไรกันเขาต้องมีกันเขาต้องมีอะไรกันต้องมีอะไรแซวกันแน่นอนเลยนะครับพังงาชัด ใช่ค่ะใช้ทีเล็กอ๋อใช้ทีเล็กเนาะโอเคครับ
คันตัวเมียได้อายสิเฝ้าไปหา ดีใจรับจดหมาย ได้หรอเขาที่ว่ากัน
เดี๋ยว ให้น้องพักผ่อนนะครับ ในห้องพักส่วนตัวแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอน้องออกจากห้องนะฮะเดี๋ยวผม ออกมาแล้วไวมาก
ก็คุยกัน คุยกันใน คุยกันคนเดียว
โอเคนะครับเดี๋ยวให้ คุณนุกธนดลทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งครับ คุณนิชภาบอกว่าถามว่าไลฟ์กี่โมงไลฟ์กี่โมงนะครับ สำหรับทีนะครับพิธีจะขึ้นนะครับตอน สามทุ่มครึ่ง นะครับพิธีน่าจะลงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็อยู่ในช่วงการเปลี่ยนวงแป๊บหนึ่ง20 นาทีนะครับหลังจากนั้นคุณนุกธนดลก็จะขึ้นต่อที่เวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบ นะครับ อาจจะดึกนิดนึงแต่ว่า มันน่าจะคุ้มค่าต่อการรอคอยเพราะว่าวันนี้ บอกไว้เลยว่าผับนี้69นะครับที่นี่เนี่ยเป็น69สารคาม 69เนี่ยเป็นสถานที่ที่นุก request มาเลยว่า อยากเล่นที่ผับนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นถิ่นเก่าที่สมัยที่นุกเคยมาเรียนเนาะแล้วก็ เป็นจังหวัดเดียว น่าจะเป็นจังหวัดทางภาคอีสานที่ยังไม่เคยมาเล่นนะครับสารคาม รอบๆนี้เราไปกันเยอะแล้วเนาะแต่สารคามเนี่ยยังไม่เคยมาเล่นเลยนะครับ ยังไม่เคยมาเล่นนะครับทั้งนุกแล้วก็ทั้งปายด้วยนะครับแต่วันนี้นุกมาเปิดตลาดให้ก่อนแล้ววันนี้มีเด็กทางมมสเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะมากวันนี้มีวัยรุ่นที่จะเข้ามาชมน่าจะเยอะนะครับน่าจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นฝากอุดหนุน stream live ด้วยนะครับมาสนุกกันนะครับจิ้มลิงก์ที่ทางเพจปักหมุดไว้ได้เลยนะครับเข้าไปช่วยกัน support stream live เยอะๆนะครับฝากด้วยนะครับ หาความสุขให้ตัวเองกับการเข้ากลุ่มได้เลยจ้าครับผม ฝากด้วยนะครับ
โอ้ย แป๊บเดียวเท่าไหร่ ใจ เจ้า หัวเจ้าใจเขาให้ยาเบาใจ ใจ ตื่น ผมก็รู้ จากบ้าน เอออะไรที่ไหน ลืมตา แล้วพอแล้วพอแล้ว อันนี้เส้นอะไรเนี่ยนะ โอ้โห เส้นอีกแล้ว เอาสัญญาปีต่อปี เดี๋ยวงานเดี๋ยวงานไม่ได้อาบน้ำ
เป็น FC ใหม่ เป็น FC ใหม่เด็กมหาลัย เป็นใหม่ได้ไหมคะแม่ FC ใหม่เหมือนกัน ดีใจจังเลยค่ะได้เจอตอง
เจอจดหมาย โอ้ยนั่งถือพยายามเลย ไปเลยดิ โอ้ย ไอ้ยาตัวเสียมเนี่ย ระวังประตูนะระวังประตูด้วย ประตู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  สาม ป้อมน้องไปไหน นั่นเนี่ย เจอกันเรื่อย
ไปนอน ป๊อปกลับบ้าน